สวัสดีจ้าพี่น้อง มึง แม่ทิพย์พาชม ควายไบซัน ควายอเมริกาจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นคนเลี้ยงอยู่ดอก แต่ว่าหังเลี้ยงแบบ ปล่อยธรรมชาติไหมจ้ะ ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่มาก หากินแบบธรรมชาติ มีแดดนะจ้ะ ช่วงนี้มีแดดนะ ก็เลยพากันออกหากินเนาะ นี่ ปกติมาจะบ่ค่อยเห็น ปู้นี่ นี่ก็อยู่ไกลเติบเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่อยู่ไกลเติบอยู่จ้ะ กะ กะเป็นข้างบ้านนี่แหละจ้ะเพิ่นเลี้ยง ข้างบ้านเพิ่นเลี้ยง ไอ้ที่อยู่นี่น่ะหลายจ้ะพี่น้อง ที่แต่ละคนนะจ้ะพี่น้อง ที่แต่ละคนน่ะเป็น โอ้ ที่ เขาเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกขายเนาะแต่ก่อนน่ะสิบกว่าไร่บ่แม่นสิบเอเคอร์จั่งซี้นะสิบเอเคอร์นี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าไร่จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เนี่ย แต่ของแม่ทิพย์นี่ก็ สิบเอเคอร์คือกัน ยี่สิบกว่าไร่ มึงนะจ้ะ ควายไบซัน หากินจ้ะ มีแดดนะหากิน เพราะว่าแดดกำลังดีนะพี่น้อง หากินก็แม่ทิพย์ก็พาชมเนาะจ้ะเนาะ กับบรรยากาศลมว่อยๆได้จ้ะตอนนี้ลมลมดีจ้ะ บรรยากาศมีแดดอยู่จ้ะมีแดดแต่ว่าก็ อุ่นหน่อยๆจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องบ่ร้อนเด้จ้ะ แดดอยู่นี่บ่ร้อนแต่ว่าคันเป็นช่วงหน้าร้อนน่ะร้อนอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าตากแดดโดนๆแหมจ้ะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว หน้ากำลังฤดูใบไม้ผลิแหมจ้ะพี่น้องมันก็ บ่ร้อนแหมจ้ะ แดดอยู่แต่ว่าหั้งพออุ่นนี่จ้ะพี่น้องกำลังพอดีๆนะจ้ะ คือแดดอุ่นยามมื้อเช้าบ้านเฮาแหมจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ ลมวอยๆจ้ะพี่น้อง ลมวอยๆควายไบซันหนึ่งสอง สาม นี่มัน ปกติมันมี เก้าตัวพุ่นเด้จ้ะ ปีกายแม่ทิพย์นับได้เก้าตัวพุ่นเด้จ้ะนี่คือเหลือหก หนึ่งสองสามเจ็ดตัว เห็นบ่จ้ะ หากินควายไบซันหากิน ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่น่ะต้องเป็นแบบพ่อพันธุ์แท้เลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ควายไบซัน เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้เขา แบบว่าคล้ายๆแล้วก็เปิดมาฝั่งทางนี้แล้วก็เปิดไปฝั่งทางนั้นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ไปก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย